สวัสดีครับคุณผู้ชมก็วันนี้เจออาร์ทคนรักเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ มาในรอบหนึ่งเดือนเลยนะครับหนึ่งเดือนเลยตั้งแต่ผมโดน เกือบหนึ่งเดือนนะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะ ครบหนึ่งเดือนแล้วที่โดนขโมยยางนะครับ ก็ผมก็ยุ่งๆนะครับ ไม่ค่อยได้มีเวลา ทำคลิปนะครับ เพราะว่าแต่กรีดยางกับกรีดสม่ำเสมอปกตินะครับ แต่ว่า มัน มันไม่ค่อยอ่าสะดวกนะครับ ไม่ค่อยสะดวกที่ในการจะทำคลิปนะครับ แต่ตอนนี้ก็โอเคละ เหตุการณ์อะไรก็เริ่มเข้าที่แล้วนะครับ แต่ว่า ก็ยัง ยังไม่ได้ค่าอ่าปรับนะครับ เพราะว่าผมปรับเงินเขาแค่สามพัน กำหนดจ่ายวันที่สามสิบนะครับสามสิบที่ผ่านมาก็ยังไม่จ่ายนะครับ เขาขอเลื่อนไปอีก สามสี่ วันนะครับ ก็ รอดูถ้าไม่ได้ก็จะดำเนินคดีนะครับ ตามนั้น ก็เจอตัวตั้งแต่วันแรกแล้วครับ ตั้งแต่วันที่สี่ครับ เจอตัวตั้งแต่วันที่ขโมยเลยนะครับ วันนั้นเป็นเป็นเช้าวันที่ผมพักยางพอดี ก็เลย ไม่ได้เข้ามาสวนตอนเช้านะครับ เขาขโมยตอนเช้านะครับ <coughs> ก็มาเจอว่ายางหาย ก็เลยไปที่ร้านเลยครับ เพราะว่าแถวบ้านผมมันจะมีร้านอยู่แค่ร้านเดียวที่รับซื้อนะครับ ที่ใกล้ๆนะ ที่เปิดใหม่ แต่ว่าที่ผมขายประจำนี่ไปจะไปอีกร้านหนึ่งจะไกลนะครับ แถวแล้วแถวใกล้บ้านใกล้บ้านน่ะ มันจะมีแค่ร้านเดียว ก็เลยไปถามไปหาหลักฐานนะครับ ก็เจอเจอตัวตั้งแต่วันนั้นเลย แล้วก็สืบไปสืบมาก็ไม่ได้ทำแค่ของผมคนเดียวนะครับ ก็ทำของผู้กองด้วย แล้วก็ทำของ อ่าพี่คนใต้อีกอีกเจ้าหนึ่งนะครับ สรุปว่าหมู่บ้านผมโดนสามนะครับ แต่ว่า เขาเอาจากบ้านเขาอีก เขาเป็นเขาเป็นเขยเป็นเขยบ้านผมนะครับ เป็นเขยมาอยู่ที่บ้านหมู่บ้านผม แล้วก็ เหมือนไปไปมาๆก็ นิสัยเป็นคนขี้ขโมยอยู่แล้ว ไม่เอ่ยไม่เอ่ยชื่อแล้วกันไม่จะจะไม่พูดมากแล้วกัน เพราะว่าพูดไปเดี๋ยว ไม่ได้กลัวนะที่ว่าไม่อยากจะพูดนะ <coughs> คือว่าพูดไปก็ก็เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ได้เงินก็อาจจะจบไป แต่ว่าคราวนี้ก็จะระวังกันมากขึ้นนะครับ บางทีมันก็เหนื่อยนะครับ เพราะว่าทำงานเราก็ทำ กลางวันเนี้ยเราอยู่สวน ตอนเย็นเรากรีดยางอะไรเสร็จ กลางคืนดึกๆเราจะ ต้องมานอนเฝ้านอนอะไรอีกนะครับ มันจริงๆเราไม่จำเป็นต้องนอนเฝ้านะ เพราะแถวบ้านแถวบ้านผมมันไม่มีขโมยครับ ไม่มีขโมยเลย ผมกรีดยางมาสามปีเนี่ยไม่เคยเจอเลยครับ เพิ่งมาเจอตอนเนี้ย โอเคเดี๋ยวพูดไปกรีดไปแล้วกัน เพราะว่าผมยังกรีดไม่เสร็จอีกสองสามแถวนะครับ ก็เช้านี้ก็มากรีดตั้งแต่ตีห้าแล้วนะครับ ก็จะเสร็จละ เพราะว่า ไล่งัดไล่ควักด้วยนะครับ มันก็เลยช้านะครับ คลิปนี้ก็ อ่า อาจจะยังไม่มีสาระนะครับ ยังไม่มีสาระเกี่ยวกับยางสักเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ เรื่องที่ผมโดนขโมยนี่แหละครับ ก็จะมาสรุป อ่า รูปคดีให้นะครับ เพราะว่า เผื่อเผื่อคนที่ติดตามผมนะครับที่เห็นคลิปผมตอนนี้ผมโดน ขโมยที่ผมลงไว้อะ อาจจะอาจจะยัง อาจจะยังอยากรู้นะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าว่าคุณผู้ชมจะอยากรู้เปล่านะครับ แต่ว่าผมก็จะทำ ทำคลิปให้ดูนะครับ ต้นนี้กรีดบาดไปนิดนึง วันนั้นผมก็เลยตามจนเจอนะครับ จะตาม แล้ว วันนั้นอ่ะเขาเอายางไปขายนะครับ เขาจ้าเอ๋กับผมที่ร้านไอ้ที่ร้าน ร้านยางพอดีนะครับ จะ แบบจ้าเอ๋กันปุ๊บเขาตกใจเลยนะ เขาตกใจ เดี๋ยวขออนุญาตงัดยาง ตอนนี้แป๊บหนึ่งนะครับ มันจะเอ๋กับผมแล้วก็มันตกใจนะผมแล้วมันก็ทำแซงถามว่า เอายางมาขายเหรอพ่อเลี้ยงมันก็ถามผมอย่างนี้ผมก็ ไม่ตอบนะครับผมไม่ตอบแต่พี่เจ้าแล้วมันก็เอายางเข้าไปมันเอาไปยางไปแค่สองกระสอบอะไม่เอามีที่ไหนครับเขาเอายางสอง สองกระสอบไม่เต็มด้วยนะ แล้วไปหลอกร้านเขาไงครับว่ายางเปิดใหม่เปิดกรีดใหม่มันบอกเขาอย่างนี้ ซึ่ง อ่า ร้านเขาก็ไม่ได้เอะใจนะครับเพราะว่า ยางที่ผมกรีดไปอ่ะมันเป็นยาง หนึ่งมีดสองมีดเต็มนะครับ แต่มันมีคราบดำเพราะว่า เรากรีดเรามันเข้าหนาวนะครับยางมันเริ่มออกดีนะครับ ยางมันเข้าหนาวมันเริ่มออกดีก็เลย ถึงขีดไอถึง เขาเรียกไงอะถึงขอบเนี้ยเดี๋ยวให้ดู สมมุติ ช่วงฝนนะครับยางมันไม่ได้ออกเยอะขนาดนี้มันออกแค่ ก้นถ้วยหรือประมาณนี้นะครับแล้วคราบของปีที่แล้วมันอยู่ข้างบนเงี้ยพอเรากรีดลงสักสองสามมีดยางมันออกเยอะหน้าหนาวนะครับมันก็จะถึงคราบเนี้ยยางมันก็เลยมีคราบไอ้เนี้ยติดไปด้วยนะครับเนี่ย แล้วพี่เจ้าของร้านเขาก็ เข้าใจว่าเป็นยางเปิดใหม่ของมันจริงๆนะครับแต่จริงๆมันไม่มีสวนยางนะครับ มันไปหลอกมันไปหลอกลานยางว่า มันมีมันรับจ้างกรีดอยู่บ้านดอนเพชรชื่อหมู่บ้านผมอะกรีดอยู่บ้านดอนเพชรสี่ร้อยต้น ไม่มียางของตัวเองไม่ใช่ว่ารับจ้างยางของตัวเอง แล้วพอ พอผมไปถามอะ มันบอกว่ารับจ้างกรีดอยู่บ้านมัน นะครับ ซึ่งมันไม่มียางเลยนะครับ ที่ที่หมู่บ้านโน้นอะมียางเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้กรีดมันไม่ได้ทำนะครับแต่พอมันไปหลอกหลอกลานยางว่ามันมีสวนอยู่ที่ดอนเพชรสี่ร้อยต้น แล้วทดลองกรีดแค่ห้าสิบต้น ก็เลยเอามาขายแค่นี้มันบอกเงี้ยแล้วพี่คุณผู้ชมคิดดูครับ จะมีใครที่ไหนอะกรีดยางมียางอยู่สี่ร้อยอะทดลองกรีดแค่ห้าสิบมันไม่ใช่อะถ้าจะกรีดก็กรีดให้หมดเลยเก็บขายก็ขายให้หมดเลยนะครับอย่างเงี้ยถึงจะถูก แล้วมันมันมันบอกผมว่า อ่ามันรับจ้างกรีดอยู่บ้านมันอะหมู่บ้านมันสี่ร้อยต้นแล้วเจ้าของสวนอะเขาให้ให้มันเอามาขายห้าสิบต้น มันบอกงี้ แล้วพี่คิดดูคิดถ้าขายมันก็ต้องขายหมดเลยใช่ไหมแล้วก็เอาเงินไปแบ่งกันก็จบ อันนี้มันไม่มีครับเจ้าของสวนที่จะเอาไปแค่ห้าสิบต้นมึงอ่ะมึงเอาไปห้าสิบต้นมึงไปขายอย่างเงี้ยไม่มีทางครับไม่มีทาง มันแล้วมันโป๊ะแตกตรงที่มันไปหลอกหลอกเจ้าของลานยางว่ามันกรีดอยู่ดอนเพชรสี่ร้อย เอาแล้วก็เอาไปขายห้าสิบไอ้มีมีดอนเพชรสี่ร้อยต้นกรีดห้าสิบเอาไปขายทดลองขายห้าสิบแต่พอมันผมไปผมไปถามมันอ่ะมันบอกว่ากรีดอยู่ที่บ้านมันสี่ร้อยแล้วเจ้าของสวนนู้นอ่ะเขาให้เอาเอามาขายห้าสิบต้น มันโป๊ะแตกตรงที่มันพูดไม่เหมือนกันไง พูดกับลานอย่างหนึ่งพูดพูดกับผมอย่างหนึ่งเพราะอะไรที่มันพูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะผมอยู่บ้านเดียวกับ เมียมันอ่ะอยู่บ้านดอนเพชรเนี่ยแล้วซึ่งผมก็รู้ไงว่าไม่มีใครมีสวนยางนอกจากสวนผมในดอนเพชรนะครับแล้วก็จะมีสวน อยู่ไปโซนข้างบนอีก นะครับ ก็คือหมู่บ้านผมจะมีผมกรีดยางแค่คนเดียวนะครับ ประมาณนี้ มันโป๊ะแตกตรงนี้แหละครับ ผมก็เลย รู้ตัวว่าเป็นมันแต่วันนั้นน่ะมันไม่สารภาพไงครับว่ามันเอาไปอ่ะ วันที่แล้วผมก็เลยไปแจ้งความนะครับ แจ้งความเอาไว้ แจ้งความไว้แล้วก็ อ่าพอวันต่อมาอ่าตำรวจเขาไม่ตำรวจเขาบอกว่าหลักฐานไม่ครบนะครับก็คือไม่มีใครเห็นว่ามันเอา ยางออกจากสวนนะครับ ไม่มีใครเห็นว่ามันเอายางออกจากสวนก็เลย ลงบันทึกประจำวันไว้เฉยๆนะครับถ้ามีหลักฐานก็เอาไปเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วคราวนี้พอวันที่ห้าประชุมหมู่บ้านพอดีก็เลย เรียกมาพอประชุมเสร็จก็เรียกมาคุยเลยนะครับมาเค้นเพราะว่าผมมีหลักฐานไงผมมีหลักฐานจาก จากลานยางแล้วก็มีพี่เจ้าของลานยางมาเป็นพยานให้ด้วยนะครับก็เลยเค้นจนรู้จนมันสารภาพ ว่าเอาของผมจริงแต่แต่อีกกระสอบหนึ่งอะที่มันเอาไปด้วยกันอะมันบอกว่ามันเจอข้างทางมันตกข้างทางซึ่งมันไม่ใช่ ถ้าคนบรรทุกบรรทุกยางไปขายอะถ้ายางตกนะเขารู้หมดเลยครับ เขาเห็นอยู่แล้วเขาก็ต้องมองกระจกหลังอยู่แล้วนะนี่มันบอกว่ามันเจอข้างทางซึ่ง ซึ่งมารู้ทีหลังอีกวันที่ประมาณวันที่เจ็ดอะหลังจากนั้นประมาณสองวัน ก็เข้าสวนกันปกติแล้วน้าน้าที่มีสวนส้มข้างๆกันอะ เขามาดูสวนนะเขาก็เดินตามห้วยตาม สวนเขาไปเขาไปเจอคุเก็บยางครับ แล้วก็ไปเจอขวดน้ำกรดไอ้ถังน้ำกรดผมอะ อยู่ที่อีกสวนหนึ่งอีกอยู่สวนยางอีกสวนหนึ่งที่เพิ่งจะเปิดกรีดเหมือนกันเพิ่งจะเปิดกรีดปีนี้แต่ช่วงก่อนนะมีแค่ผมเจ้าเดียวนะครับปีนี้ก็มีเปิดกรีดมาสองเจ้านะครับ นั่นแหละ มารู้ว่ามันขโมยของผู้กองอีกนะครับ มาขโมยของผู้กอง แล้วก็มารู้อีกว่าพี่คนใต้ที่อยู่อีกสวนนึงอยู่ฝั่ง ฝั่งทางนู้นน่ะ เขาบอกว่ายางเขาหายก็ซึ่งน่าจะใช่กระสอบที่เอาไปขายพร้อมกับผมนั่นแหละแต่มันไม่สารภาพไงว่ามันเอาไง ถ้ามันพูดมันก็จะโดนเพราะผมเค้นถามแล้วว่าขวดน้ำกรดผมหายไปอ่ะไอ้ที่หยอดน้ำกรดอ่ะขวดนมอ่ะ มันหายไปเอาไปไว้ไหนมันไม่ตอบไงครับมันไม่สารภาพถ้ามันตอบมัน คือวันนั้นมันก็โดนสองกระทงอ่ะก็โดนสองเจ้าอ่ะแต่มันไม่มันไม่ตอบวันนั้นไงแต่ผมมาสืบดูทีหลังก็ น่าจะเป็นมันเพราะว่า ขวดน้ำไอ้ที่หยอดน้ำกรดผมอ่ะ มันอยู่ต้องอยู่สวนผมไงแล้วมันเอาเอาไปหยอดสวนเขาทางนู้นเพราะว่าเขาเขากรีดเขาไม่ได้หยอดน้ำกรดไงครับสวนนู้นอ่ะเขาเปิดใหม่ไงครับ เขาก็เลยมันก็เลยเอาของผมเนี่ยไป ไปหยอด แม่มันแสบมากนะครับคดีมันเยอะนะครับไอ้ไอ้คนเนี้ย มันเล่นยาเล่นอะไรด้วยนะครับ คดีมันเยอะ โอเคเดี๋ยวผมงัดต้นนี้ต้นหนึ่ง คลิปนี้จะยาวไปนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับ ก็ไม่ได้พูดนานก็ขอขอระบายนิดนึงแต่จะไม่พูดชื่อนะครับ จะไม่พูดชื่อไม่อะไรคือว่าจะเอามาพูดให้ฟังว่า ผม อ่า เคลียร์แล้วเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็รอแค่เอาเงินผมผมก็ไม่อยากมันปรับมันเยอะครับเพราะว่า มันมีลูกเล็กด้วยครับ มันมีลูกเล็กด้วย ลูกเพิ่งจะได้ไม่ถึงขวบอะ ไอเราก็เห็นใจอะเราก็ขี้สงสารด้วยแต่วันนั้นวันแรกอะที่โดนอะ แบบ ขึ้นเลยเลือดขึ้นหน้าเลย ถ้ามันสารภาพวันนั้นนะต้องมีต้องมีมวยกันบ้างครับ ก็เลย พอมาคุยวันที่ห้าวันที่มาคุยพร้อมผู้ใหญ่ผู้ช่วยอบตอะไรคือประชุมหมู่บ้านนะครับประชุมเสร็จก็เรียกมาคุยกันเลยมารับรู้ด้วยกันเพราะเรื่องมันแดงแล้วไงครับ พอวันนั้นมันสารภาพผมก็เลยแล้วเป็นเราก็ใจเย็นลงแล้วไงก็เลยไม่ทำอะไรก็สงสารมันก็ แล้วมันควักถ้วยผมอะ อย่างปกติเราจะใช้ใช้ตะขอควักใช่ไหมครับแล้วถ้ายางมันยางมันเยอะ มันจะแกะยากมันเอาถ้วยเนี่ยทุบกับพื้นครับ ทุบทุบทุบ ถ้วยผมแตกเยอะเลยอะ คือเงี้ยสมมุติอะมันงัดไม่ออกเงี้ยมันทุบเงี้ย กระแทกกระแทกเงี้ยถ้วยผมแตก ห้าสิบกว่าต้นก็แตกไปประมาณสามสิบกว่าครับสามสิบกว่าใบ ผมก็เลย สงสารมันก็ผมก็ปรับตอนแรกเอาแค่สองพัน ก็เพิ่มมาอีกพันมึงเป็นเป็นค่าค่าซื้อถ้วยใหม่ก็ประมาณนี้ แล้ว มันเจ็บใจครับคุณผู้ชมมันเจ็บใจตรงที่เรากว่าเราจะทำได้แต่ละมีด มันเหนื่อยนะครับ ใช่ไหมคนกรีดยางก็น่าจะรู้ไง เราคนมักง่ายอ่ะมักง่ายมาของกันอ่ะ มันเสียความรู้สึกครับพอมัน มันโดนกระทำอย่างเงี้ยเราเรามันก็เลยทำให้เรารู้สึกโมโหนะครับ ถ้าคุณไม่มีงานทำอ่ะก็มารับจ้างก็ได้เพราะผมกรีดตอนเย็นอยู่แล้วไงตอนเช้าผมก็ต้องมากรีด อีกครึ่งนึงแล้วก็หยอดกรดถ้าคุณไม่มีงานทำมาขอรับจ้างหยอดกรดผมดิผมผมรับเลยให้เช้าละร้อยด้วย แค่หยอดกรดแค่ไม่ถึงสองชั่วโมงได้ซ้ำ หยอดกรดมันไวนะครับ แต่นี่อะไรเล่นมาขโมยของกันนะมันเสียความรู้สึกแล้วแล้วคนบ้านเดียวกันแล้วอีกอย่างหนึ่งครอบครัวเขาก็ ปกป้องกันไง ทุกวันนี้มองหน้าไม่ติดนะครับจากจากคนที่เคยเคยคุยกันอะ ที่สนิทสนมกันอะ กลายเป็นว่าต้องผิดหมางค้างใจกันอะ เพราะอะไรเพราะ ลูกเขยตัวดีไง ทำไม่ดีไงทำงามหน้าครับทำงามหน้าแล้วก็ ทางทางนั้นก็ปกป้องอีกถามว่าไม่ผิดมีการจะแจ้งความกลับผมด้วยนะถามว่า ถ้า ผมพูดเท็จจะแจ้งความข้อหา อ่าแจ้งความเท็จเขาบอกเงี้ย แต่ผมมีมีหลักฐานไงผมก็ไม่กลัวไง ผมก็จัดเต็มเลยวันนั้นอ่ะผมก็ไม่ยอมอ่ะผมก็ เค้นเอาจนจนได้อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวพูดยาวกว่านี้เดี๋ยวคลิป มันจะยาวเกินไปนะครับก็เดี๋ยวจะน่าเบื่อนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยนะครับแล้วก็ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันด้วยนะครับก็หลังจากนี้จะทำคลิปลง เรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าผมก็มีคอนเทนต์อะไรเยอะแยะผมก็บันทึกเอาไว้ในโทรศัพท์นี่แหละเป็นข้อเป็นข้อเลยผมก็ คิดขึ้นได้ก็บันทึกไว้ก่อนเดี๋ยวพอจะทำคลิปเดี๋ยวก็เอาเอามาอ่านแล้วก็อันนี้เอาเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ